ถามกันมาเยอะนะคะ เกี่ยวกับการรักษาผิวหน้าที่ก่อนหน้านี้ แป้งคือเป็นสิวแบบทั้งหน้าทุกคนเห็นแล้วแบบตกใจมากว่าคือเป็นอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือแพ้สเตียรอยด์แล้วจนแพ้จนแบบสิวขึ้นจนไม่มีที่จะให้ขึ้นนะคะทุกคนเข้าใจปะมันขึ้นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามว่าทำยังไงรักษาหายได้ยังไงใช่ไหมคะต้องบอกว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าผิวเราอะเขาเรียกว่ามันแบบมันพังไปเลยอะมันโดนทำลายจนมันพังไปหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยจะต้องบำรุงตั้งแต่ข้างใน ตัวที่แป้งใช้แป้งตัวที่แป้งกินนะคะ มันคือคอลลาเจนตัวนี้ มันคือคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ตัวที่แป้งกินตัวเนี้ยมันเป็นหัวเชื้อคอลลาเจน ฟังนะคะ มันเป็นหัวเชื้อคอลลาเจน คือมันไม่ได้ผสมอะไรเลยทุกคน มันไม่ได้ผสมอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมันไม่ได้ผสมอะไรเลย เราจะได้รับคอลลาเจนเพียวๆเลย มันใส่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็น แป้งอาจจะชอบใส่ลงไปในกาแฟ ถ้าส่วนตัวแป้งกินเนี่ยนะคะ แป้งอาจจะใส่ลงไปในกาแฟเลย เพราะว่ากันลืมตอนเช้า แป้งจะกินตัวนี้แค่วันละช้อน มันทำให้ผิวเราอะแข็งแรงขึ้นมาจากข้างใน คอลลาเจนคือแข็งแรง แล้วล่าสุดที่แป้งเคยเจอคือ แป้งอะโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำมันนะคะ มันแบบมันกระเด็นใส่หน้าน้ำมันร้อนๆนะ แล้วคือเป็นแผลพองตรงเนี้ยแบบกระจายกระจายตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วปรากฏว่ามันหายเร็วมาก มันหายไวมาก คือผิวเราอะพอมันแข็งแรงอะมันฟื้นฟูตัวเอง มันซ่อมแซมตัวเองดีมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยได้จากคอลลาเจนตัวนี้คือทำให้ผิวเราแข็งแรงจากข้างในก่อนเลย แล้วกันแดดที่แป้งใช้ตอนเช้าตื่นเช้ามากันแดดที่แป้งใช้แป้งใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกันแดดที่ช่วยลดริ้วรอยแล้วทำให้หน้าผิวขาว เน้นที่ช่วยลดริ้วรอยและทำให้หน้าผิวขาวทันทีที่ใช้ผิวขาว1 step ทันทีคือสวยทันทีไม่ใช่เหมือนแบบวอกพอกหนาไม่ใช่นะ เหมือนผิวเราอะค่ะ เหมือนผิวเราอะค่ะทำให้ผิวเราสวยขึ้นมาทันที1 step ทันทีที่เราทา บางคนอะจะทาคู่กับแป้งก็ได้หรือบางคนอะใช้ตัวเดียวไม่ใช้แป้งเลย เราก็จะเหมือนแบบผิวเกาหลีอะค่ะ ผิวเราจะสวยขึ้นมา1 step ทันที อันนี้คือตัวที่แป้งใช้ดูดิ เห็นปะผิวมันจะปรับผิวมันจะไม่ใช่แบบพอกวอกหนานะทุกคน มันจะแบบเซตเข้าไปหน้าผิวข้างในอะเซตไปกับผิวเราทำให้เหมือนเราอะเป็นคนผิวสวยจริงๆ โดยที่เราไม่ได้ทาอะไร ตัวนี้จะช่วยเรื่องของแบบพวกลดริ้วรอยต่างๆ แล้วลดรอยแบบพวกแบบดำๆจากริ้วรอยสิวรอยอะไรต่างๆของเราดีมาก ตัวนี้นี่คือแบบแล้วคุมมันดีมากทุกคน เซ็ตเครื่องสำอางคือดีมาก ผิวเราแบบดูดีขึ้นมาเลย อันเนี้ยนะคะ คือกันแดดที่แป้งใช้ ตัวเนี้ยคือแป้งอะใช้แล้วไม่แพ้ ไม่ทำให้สิวเห่อขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนกลางคืนทำให้ผิวเราแข็งแรง ตัวนี้สิวฝ้ากระจุดด่างดำเป็น sleeping mask ทุกคน มันคือ sleeping mask มัน sleeping mask ยังไง คือทาแล้วก็นอนไปเลย ตื่นเช้ามาตัวเนี้ยทำให้ผิวเราแข็งแรงมาก ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่ใส่น้ำหอม ทำให้หนึ่งช่วยอะไรได้บ้างสิว 5 ประการช่วยหมดเลย สิวอุดตันสิวเขาเรียกอะไรสิวที่มันเกิดจากแพ้จากอะไรต่างๆอ่ะช่วยหมดเลยที่สำคัญลดความมันบนใบหน้าดีมาก ลดความมันบนใบหน้าดีไม่พอนะคะ ทุกคนขามันช่วยลดริ้วรอย ช่วยยกกระชับทำให้ผิวของเราแข็งแรงจากข้างใน นี่คือ 3 ตัวที่ทำให้แป้งอ่ะจากผิวแบบคือสภาพพังมากอ่ะมากลับมาเป็นผิวนี้ได้ นี่คือ 3 ตัวนี้ อันนี้คือเอามาบอกจริง ๆ คือเชื่อก็ใช้ตาม ไม่เชื่อก็ไม่ต้องใช้ก็ไปลองตัวอื่นก็แล้วแต่อันนี้คือถามมาก็ตอบให้ว่าทำยังไงผิวหน้าถึงกลับมาดีขึ้นได้ขนาดนี้ นั่นก็คือ 3 ตัวนี้ที่แป้งใช้ คือนี่คือ 3 ตัวที่แป้งใช้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีปัญหาเดียวกันนะคะ ก็ลองใช้ตามก็ได้ โอเคนะจ๊ะ ให้ดูตามนี้จ้า